สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เข้าสู่เกมที่ 13 แล้วประจำเช้าวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2020 นะฮะ เริ่มกันที่เลอัลโซซิดาดเปิดบ้านเสมอกับทางเอบาไป 1-1 ฮะ วันนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากอันเดบาเลเน็กเซียครับ แต่ว่าทีมเยือนก็มาตีเสมอได้จากเซอร์กี้เอนลิช เลเบติสเสมอกับเบียริลไป 1-1 วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเปาตอเลส แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากไอเตอร์ลุยบาว เอลเช่ก็เปิดบ้านแพ้กับกรานาดาไป 0-1 ครับ วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากหลุยส์ซัวเรส แล้วก็ปิดท้ายด้วยบาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะเลบันเต้ไป 1-0 จากประตูชัยของเลโอเนลเมสซี่ นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้โซซิดาดครับเบียดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงที่ 26 คะแนนเท่ากับแอตมาดริดครับมี 26 คะแนนเท่ากัน ประตูได้เสียก็เท่ากัน แต่ว่าประตูยิงได้โซซิดาดมากกว่าอยู่ 2 ลูกครับเลยนำเป็นจ่าฝูงไปก่อน อันดับ 3 เป็นแชมป์เก่าเรอัลมาดริดมี 23 คะแนน อันดับ 4 บียาร์เรอัล 22 คะแนน อันดับ 5 เซบีย่า 19 คะแนน อันดับ 6 แล้วก็ 7 อย่างกาดิส แล้วก็กรานาดามีทีมละ 18 คะแนน อันดับ 8 บาร์เซโลนา 17 คะแนน อันดับ 9 เรเบติส 16 คะแนน แล้วก็อันดับ 10 เป็นเอบาที่มี 15 คะแนน ไปต่อกันที่อันดับ 11 ถึงอันดับที่ 14 ครับ ตามลำดับเลย บาเลนเซีย บิลบาว เอลเช่ แล้วก็อาราเบสครับ มีทีมละ 14 คะแนน อันดับ 15 ถึงอันดับ 17 ครับ ตามลำดับเช่นกัน เกตาเฟ่ บายาโดลิด แล้วก็เซลตาบิโกมีทีมละ 13 คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้น 3 ทีมสุดท้ายเนี่ย เลเวนเต้ ฮุเอสกา แล้วก็โอซาซูนามีทีมละ 11 คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นมิเกลโอยาซาบาวที่ยิงไป 7 ประตู แล้วก็อังเคลคอเรียแอสซิสต์มากที่สุดที่ 5 ลูก ปิดท้ายกันที่โปรแกรมลาลีกาสเปนนัดที่ 13 ครับ ในค่ำคืนวันนี้ก็จะมีเซลตาบิโกเปิดบ้านเจอกับทางกาดิสนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้มีเกมนัดตกค้างฮะ เช้าวันพุธที่ 16 ธันวามีเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอแอตเลติกบิลบาว และก็เช้าวันพฤหัสก็จะมีบาร์เซโลนาพบกับจ่าฝูงอย่างเรอัลโซซิดาดนั่นเอง